สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า ยายต้อยวันนี้ใส่ชุดเก่านี่แหละ เว้าสิเว้าปัญหาปะเนี่ย ปัญหา ที่ยายต้อยผ่าน YouTube ผ่านหยังบัดนี้ผ่าน 4,000 ชั่วโมงพี่น้อง ได้มาแบบสาหัสสากรรจ์ได้พี่น้อง ปีหนึ่งเฮ็ดแล้วภายใน 10 เดือนไปและอีก2 เดือน ยายต้อยสิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง ผ่านแล้วก็ยากบ่ผ่านก็ยาก ผ่านกฎ YouTube น่ะนะพี่น้องเอ้ยยากหลายเด้อเอากินไปนำเขาเว้าไปนำเนาะ คนติดตามได้ 2,000 ได้อยู่3 มื้อ2 มื้อ หายไปอีกแล้วคน หายไปไส ยายต้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปสวยหรูเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งให้แหน่ เพื่อสิได้ 4,000 ชั่วโมงนี่มันยากเด้พี่น้อง มันบ่ธรรมดา บาดนี้สิมาเว้าว่าผ่านยากจั่งใด เพิ่นว่าเฮ็ดหมดซุแนวแล้วสร้างรายได้แล้วบัดนี้ ต้องให้ได้10 เหรียญค่อยสิได้พิณได้กีตาร์เด้พี่น้อง เบิ่งดูมันยากบ่ ได้พิณนี่ย่านมันอายุ65บ่ล่ะค่อยสิได้ มันบ่ธรรมดาเด้ จักสิเฮ็ดไปแนวทางใด คันสิกินให้มันแซ่บหรือ เป็นปัญหานำแข้วยำปุ๊บติดปั๊บ บาดนี้สิมาเว้าปัญหาเด้อบัดนี้เรื่องพี่น้องชาว YouTube ของเฮา คันเขามาเบิ่งช่องยายต้อยปั๊บ คันกดให้ยายต้อยปุ๊บ ต้องให้อียายต้อยนี่ไปกดให้ช่องเจ้าของให้ได้เด้อพี่น้องผู้ลางคนก็ได้ โอ้ยเปิดโอกาสให้ข่อยได้เบิ่งแหน่ข่อยก็บ่แม่นว่ามา นั่งตั้งแต่อยู่หน้านี่เนาะข่อยก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ลางเทื่อข่อยก็ไปหันมานี่ข่อยก็บ่ได้เข้าไปเปิดเบิ่งเด้อพี่น้อง เข้าใจอยู่ว่าอยากให้ไปกดติดตามน่ะ แต่บางครั้งมันก็บ่ทันใจเด้อพี่น้องเด้อขอบอกเด้อพี่น้องเด้อว่าแม่นสิมา อ้าวตายแล้วบัดนี้ซิกดิกแซกแลกเครียด เครียดหยังเครียดว่าเฮาบ่ไปกด กดให้เฮาแล้วก็มากดออก คันสิเฮ็ดจั่งซั้นหวังจั่งซั้นก็บ่ต้องเข้ามากดเด้อพี่น้องเด้อ ให้ผู้เต็มใจที่เพิ่นอยากเบิ่งอีหลีเข้ามากด ถ้ามันคุณสิสลอเสียแหล่ย่างเข้ามาแล้วมาเบิ่งแล้ว มึงต้องกดให้กูนะ ก็กดอยู่ก็ให้มันผ่านไปก่อนนะจักอาทิตย์สองอาทิตย์เข้าใจว่าคำว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ไปศึกษาเบิ่งซะก่อน ค่อยสิมาเครียดให้กันเนาะแม่นบ่ โอ้ยอีนี่ไม่กดให้กู กูเข้าไปกดให้มันอยู่มันไม่กดให้กูวะกูไปเอาแม่งออกเลยอันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ายายต้อยก็ขอขอบคุณผู้เป็น FC ของยายต้อยเหนียวแน่นมาตลอด ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งเนาะแม่นบ่พี่น้องที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต้อย อันนั้นน่ะเพิ่นบ่ได้มีปัญหาอีหยังเด้พี่น้อง แต่ซุ่มมีปัญหานี่คือซุ่มเขามาเบิ่งเฮาแล้ว สิให้เฮากดติดตามให้ได้ทันใจมันเป็นไปบ่ได้ เข้าไปศึกษาเบิ่งซะก่อน คันเจ้ากดให้ข้อยแล้วเนี่ย มึงต้องกดให้กูตอบแทนกูนะอีนี่ผันว่าเรื่องสันได้ป่ะเนี่ย ไม่กดให้กูกูกดแม่มึงออกเลยผ่านะจังสันก็มีผู้ลางคนน่ะ โอ้ข่อยละเงิดหลาย เขาไปศึกษาเบิ่งในเด้อกดเขามีไว้ว่าจังใดบ่แม่นว่ามีแต่สิให้คนอยากมากดให้เจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ อันชาว YouTube เฮาก็ได้ แต่ FC เหนียวแน่นเนี่ยที่ผ่านมาได้นี่ก็ย้อน FC เหนียวแน่นเด้อพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคน ผู้ที่ยังอยู่นำยายต้อยอยู่ ผู้ลางคนเครียดปั๊บ กดเอามันออก ลุกขึ้นดูๆว่ามันหยังเด้อไปกด มันหมดเวลาก็ไปกด จักเว้าฮอดไสล่ะบุล่ะ เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายซุ่มสะลอใช่แล้ว อัน FC เหนียวแน่นอยู่เพิ่นก็บ่ได้มีปัญหาหยังเด้พี่น้องเปิดเฮ็ดคลิปใดไปเพิ่นก็เบิ่งอยู่ผลตอบรับก็ได้ ยายต้อยก็เฮ็ดได้มา10 เดือนก็หัวแต่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยพี่น้อง FC เหนียวแน่นเฮา เฮ็ดไปอีกจัก5 ปีสิบ่ได้อยู่บ่ผู้ติดตามจัก 3,000 เนี่ย คนก็บ่มี เงิดหลาย กดมาแล้วก็ออกบ่ถือสเปกใจก็ออกโอ้ข่อยละนายข่อยละนาย อันนี้ก็แล้วแต่ดอกว่า ก็ลองคันผู้ใดมันก็อย่าสู้นั่นหลาย เขามาเบิ่งก็ให้เวลากันเขาไปกดให้แน่เนาะอันนี้อีหยังจักอีหยัง บ่สเปกเจ้าหลาย ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดให้เฮ็ดโดนๆสิได้รู้ว่าเป็นจั่งใดไปเบิ่งหลักเบิ่งเกณฑ์เขา มันสิมาชวนให้แต่หมู่เขาไปกดให้ เขาบ่กดให้เจ้าของก็เครียด เขาเว้าบ่ดีนำก็เครียด เครียดหาสิแตกหยังเนาะแม่นบ่พี่น้อง ไม่รู้เรื่อง ไอ้พวกไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ FC ผู้ยังอยู่นำยายต้อยอยู่ก็ได้ เป็นกำลังแรงใจกันต่อไปเด้อพี่น้อง
เรียบร้อย แม่มึง
ผ่าน 4,000 ชั่วโมงแล้วยายต้อยก็เสีย พยายาม ตามอัตภาพเจ้าของนี่ล่ะ หาคลิปดีๆมาลงสู่พี่น้อง คันสิให้กินแซ่บๆหรือมันก็เอาเบิ่งเอาโลดเถาะพี่น้องเอ้ย เว้านัวหัวม่วนกันซื่อๆดอกเนาะพี่น้องเนาะ พาไปฉีดยาโควิดมาแล้ว2 เข็มแล้ว บ่มีหยังนึกอยากไข้ นึกอยากสิขี้ฮ้อนวีวีขึ้นมา จักเป็นห่ามันอิหยัง คลิปนี้ก็มาเว้าซื่อดอก อัดอั้นตันใจพี่น้อง อัดอั้นตันใจ เว้านัวหัวม่วน นี่เด้อ ฝากถึงยูทูบเบอร์หลายๆช่องทั้งหลายทั้งแหล่นี่เด้อค่ะเด้อ อย่าสุเครียดง่ายหลาย ใจเย็นๆ ค่อยๆทำไป เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยทุกคนนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา วันนี้วันที่ 16 ขอให้รวยทุกคนทุกคน แต่รางวัลที่ 1 ยายต้อยขอก่อนเด้อจ้างวดเนี่ย บ๊ายบายจ้า เห็นบ่ ยายต้อยก็ยื้ออีกแล้ว โอ้